สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำไก่เสียบไม้ย่างแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า Yakitori นะคะ ยากิ ก็คือการย่างเนาะโทริก็คือไก่ใช่ไหมคะ อันนี้ส่วนผสมก็จะมีไก่นะ อันนี้ หวานใช้ไก่สะโพกนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะ ประมาณ ชิ้นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะ ติดหนังนะคะ ติดหนัง เพราะว่าเวลาที่เราปิ้งเนี่ย หนังเนี่ยจะทำให้ไก่อะ ไม่ติดกับตะแกรงนะ แล้วก็ถ้าเราจะทานหรือเราจะไม่ทานเราก็ค่อยเอาออกได้นะคะ แล้วก็หนังไก่จะทำให้ เวลาปิ้งเนี่ยมันหอมด้วยนะคะ แล้วก็ผักนะ ผักที่เราจะใส่เข้าไปด้วยก็คือ อันนี้ คือถ้าแบบ original จริงๆ เขาจะใช้ต้นกระเทียมญี่ปุ่นนะ หรือว่า leek นะคะ แต่ว่า ต้นกระเทียมที่เนี่ย มันใหญ่มาก มันใหญ่จนน่ากลัว หวานก็เลย <laughs> ไม่เอาดีกว่าเนาะ แล้วก็แบบนี้เราได้ผักหลาย ๆ อย่างด้วยแบบที่เราชอบนะ ก็จะมีนะคะ ก็จะมี ซูกินี่นะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ต้นหอมธรรมดานี่แหละนะ แต่ว่าหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะเสียบไม้ เวลาย่างแล้วหวานมาก แล้วก็จะมีหอมใหญ่นะ มีทั้งสีม่วงแล้วก็สีขาว พริกหวานค่ะ พริกหวานก็มีทั้งสีเขียวสีเหลือง แล้วก็ใส่เห็ด เห็ดเนี่ยเวลาย่างแล้วจะอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเสียบไม้กัน หวานชอบที่จะเริ่มต้นด้วยหอมใหญ่นะ ก็เสียบลึกๆเลยก็ได้ค่ะ หวานเสียบลึกเลยนะ เพราะว่าจะได้เยอะๆ จะได้เริ่มเสียบต่ำๆเลยอะ่ะ คือจะได้ความ ได้เนื้อเยอะๆอะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพอมันสุกเนี่ยมันจะหดนะคะ นี่ก็ เสียบไก่ เสียบให้ชิดไม้เลยนะ โอเคอย่างนี้นะคะ แล้วก็ พริกหวานนะ แล้วก็ใส่เห็ด ใส่ไก่อีกทีนึง ต้นหอม ซูกินี่ แบบนี้นะคะ อีกไม้หนึ่ง คราวนี้เริ่มต้นด้วยหอมใหญ่เหมือนเดิม ก็หวานจะกะเนี่ยนะ ประมาณ2นิ้วหวานนะ อย่างนี้นะคะ ก็ใส่ พริกหวาน ใส่ไก่ ต้นหอม นะ แล้วก็ใส่เห็ด ใส่ไก่อีกทีนึง ซูกินี่ นี้นะคะ เราก็เปลี่ยนแบบ combination ไปได้เรื่อยๆนะ เราชอบอะไรเราก็ใส่แบบนั้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปิ้งไก่กันนะ อันนี้เป็นเตาไฟฟ้านะ หวานเปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซอสเทริยากินะ ซึ่งหวานทำเอง ก็ทำง่ายๆนะ ก็คือใช้ ซอยซอสนะคะ มิริน สาเก แล้วก็น้ำตาลเท่านั้นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลงกันเลยเนาะ นี่คือที่เรา ทำเป็นไม้ไว้เรียบร้อยแล้วนะ วางก่อน วันนี้ต้องออกมาปิ้งข้างนอกค่ะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนปิ้งในบ้าน อันนี้คือทำเป็นครั้งที่2นะ เมื่อวันก่อนปิ้งในบ้านแล้วปรากฏว่า กลิ่นมัน <laughs> ควันมันแรงมากเลยอะแล้วก็กลิ่นมันยังติดอยู่ในบ้านไม่หายเลย วันนี้หวานก็เลยจำเป็นต้องออกมานั่งทำอยู่หน้าบ้านอยู่ระเบียงหลังบ้านนะ ซึ่ง อากาศหนาวด้วย เดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างหลังนะ วิวหลังบ้านตอนนี้นะคะ ก็คือ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี แล้วก็ บางต้นก็ เริ่มร่วงแล้วนะ แต่ว่าก็ ยังมีเขียวๆอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าอากาศตอนนี้ค่อนข้างเย็น ย่างแบบนี้นะ หวานก็จะ เอาซอสทานะ แล้วก็กลับด้านนะคะ ก็คือยังไม่สุกหรอกนะ แต่คือ ให้ซอสมันแบบว่าค่อยๆซึมเข้าไป ก็คือเราต้องนั่งเฝ้าตลอดนะ เตานี้มันไม่มีความร้อน หมายถึงว่ามันปรับระดับความร้อนไม่ได้นะคะ ก็คือมันเป็นเตาไฟฟ้า มันมีแค่ปุ่ม เปิดหรือปุ่มปิดเท่านั้น แล้วก็ได้จังหวะเดียวนะ แบบนี้ โอเค พอทาเสร็จแล้วนะ ก็ พลิก ถ้าใครที่เคยไปทาน Yakitori จริงๆนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็คือเขาจะไม่ใส่ พริกหวานหรือว่าใส่หอมใหญ่ อะไรเยอะแยะอย่างนี้หรือใส่เห็ดเนาะ ถ้าเกิดร้านแท้จริงจริงๆเลยเขาจะใส่แค่ไก่แล้วก็ต้นกระเทียมญี่ปุ่นเนี่ย ต้นใหญ่ๆอะเนาะ แต่ว่าต้นกระเทียมที่นี่มัน หายากหาไม่ค่อยมีหรอก ก็คือมีแต่ว่ามันก็ใหญ่โตน่ากลัวเกินหวานก็เลยคิดว่า adapt เอานะ แบบนี้ก็อร่อย ซอสหวานก็มีเหลืออยู่เท่านี้เลยนะ <laughs> เพราะว่าทำเหลือจาก เมื่อ2วันก่อนนะคะ ก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ ซอสเทริยากินี่คือสามารถทำแช่ตู้เย็นเอาไว้ได้นะ แล้วก็เวลานึกอะไรไม่ออกเมนูสิ้นคิดที่สุดของหวานก็คือ เมนูเทริยากิ นี่ค่ะ ปิ้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ มันก็จะเริ่มเกรียมนะ อันที่อยู่ตรงกลางๆของเตามันก็จะสุกก่อนนะ เนี่ยดูหนังสิ หนังมันก็จะช่วยให้ ไม่ติดตะแกรงนะคะ แล้วก็มีน้ำมันชุ่มฉ่ำนิดนึงนะ แล้วพริกหวานหอมใหญ่ ก็เกรียมๆนิดนึงหอมมาก ตรงดำๆก็เอาออกนะ ไม่ทาน ก็อย่าไปทานดำๆนะ โอเค เดี๋ยวจะเอาขึ้นละค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะ นี่โตเกียวนะ เขาจะมีร้านที่เขา specialize ทำ Yakitori แบบนี้เยอะแยะเนาะ แล้วก็มีร้านหนึ่งที่ เป็นร้านเก่าแก่เนาะ ซึ่งหวานก็รู้จัก จากพ่อเนาะ พ่อหวานก็คงรู้จักจากคุณปู่อะเนาะ ชื่อร้านโทริกินนะ อยู่กินซ่า คือ เขาจะขายแต่ไก่ย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีแบบ <coughs> ส่วนพิเศษอย่างเช่น มีกึ๋น มีตับ มีหัวใจ มีตูดไก่ มีปีกไก่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีแบบว่าเป็นแบบย่างซีอิ๊วหรือย่างเกลืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ร้านเขาจะอยู่ต้องเดินลงกระไดไป มันเป็นแบบ ร้านใต้ดินอย่างนั้นนะ แต่แบบดีมากอะ ชอบมาก เอ๊ะ ไม่รู้ใต้ดิน ไม่ใต้ดินเนาะ แต่เข้าไปในตรอกอะ ในซอยอะ แล้วก็ร้านเขาจะเป็นโลโก้เป็นรูปไก่ แล้วเขาก็จะมีข้าวอบหม้อ มันก็ไม่ใช่หม้อดินนะ มันเป็นแบบหม้อเหล็กอะค่ะ แต่ว่าเป็นข้าวอบของเขาเขาเรียกคามาเมชิ ก็จะมีแบบข้าวอบ โฮตาเตะอย่างเงี้ย คือแบบ หอยสแกลลอปอะเนาะ แล้วก็มีแบบ ข้าวอบหอยนางรมก็มี หรือข้าวอบไก่ข้าวอบอะไรอย่างเงี้ย คือแบบอร่อยมาก ข้าวอบเห็ดอะไรอย่างเงี้ย หวานก็ดูอยู่นะ อยากได้หม้อมาทำ แต่ว่าวันนั้นเข้าไปดูราคาหม้อแล้วนะ ใน Amazon นะ หม้อชุดละ80กว่าเหรียญ เลยคิดดูก่อน ตอนนี้หนาวมาก เหลืออีกตั้งเยอะ ยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้เที่ยงครึ่งละค่ะ หวานต้องทำ ถึง ก็มีเวลาเนาะ เพราะหวานจะออกจากบ้านบ่าย2 โมง เกือบเกือบครึ่ง ไปรับทอมมี่ที่โรงเรียนนะ แต่มันหนาว อันนี้เสร็จแล้ว น่าทานไหม มีกุ้งไก่ เดี๋ยวจะชิม เดี๋ยวจะชิม ขยับก่อน ขยับ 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 ซูกินี่นะ มันอร่อยมาก มันหวาน เนี่ย ซูกินี่กับไก่ หอมมาก อร่อย จะกินทั้งหางเลยเหรอ เอาหางออกก่อน อร่อยมาก กุ้งมันเด้งๆ มัวแต่ชิมเดี๋ยวไหม้ นี่เห็ด ต้นหอม มันอร่อยมากอ่ะ มันแบบ มันเหมาะกับอากาศตอนนี้อ่ะ แต่คือต้องแบบ ปิ้งไปทานไปเนาะ แล้วก็ต้องใจเย็นๆ แล้วก็หิวมากไม่ได้ เพราะถ้าหิวมากเนี่ย อาจจะตายคาเตา <laughs> เพราะว่ามันใช้เวลาค่ะกว่ามันจะสุกนะ แล้วไก่ก็คือต้องให้มันสุกจริงๆด้วยเนาะ อย่างที่หวานบอกหนังอ่ะ หนังมันจะไหม้อย่างนี้นะ ถึงเวลาเราก็ไม่ทานเราก็ลอกออกได้นะ แต่ว่ามันก็จะช่วยเวลาเราปิ้งเนี่ยมันก็คือมันจะช่วยให้มันชุ่มชื้นดีนะ อันนี้ได้แล้ว เก็บ หนาวมาก ปิ้งไปก็สั่นไป หนาวมาก ให้เสร็จ ล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ มีเวลาพักอีกแป๊บหนึ่ง ก็ไม่นานหรอกนะ ทำไปทำมาเดี๋ยวก็จะบ่ายสองแล้ว เดี๋ยวบ่ายสองครึ่งก็ต้องออกไปรับทอมมี่ที่โรงเรียนแล้ว วันนี้ไม่มีแดดเลยทั้งวัน แล้วก็ อากาศก็แบบ ขมุกขมัวมากๆ และเย็นนี้จะมีตีเทนนิสด้วยนะ คิดดูละกันว่า ไปวิ่งตีเทนนิสอยู่เนาะ หนาวตาย ก็ต้องสู้ งั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ก็อันนี้คือไก่ปิ้ง กุ้งปิ้งด้วยนะ มีทั้งไก่มีทั้งกุ้งนะ ปิ้งง่ายๆที่บ้านครัวบ้านเมียอาจารย์นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ